โรคสะเก็ดเงินคืออะไร ปัญหาเรื่องโรคสะเก็ดเงินที่เป็นกันมากทั่วโลก ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด เป็นโรคที่เข้าใจกันผิดๆว่าไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ มีการลุกลามไปได้ทั้งตัว ตามภาพแอนิเมชันที่สร้างขึ้นมาให้เรียนรู้ในวิดีทัศน์ชิ้นนี้ สะเก็ดที่หนาตัวและมีสีแดงนั้น หากเรามองให้ลึกลงไป โดยอาศัยกล้องที่มีกำลังขยายสูง ก็จะเห็นว่าผิวชั้นบนที่น่าจะมีความเรียบเนียน กลับมีการสะสมและมีคราบของการอักเสบหลงเหลืออยู่ การเสียสมดุลของผิวหนังชั้นบนทั้งชั้นนั้น แสดงออกถึงการเร่งสร้างเนื้อเยื่อผิวชั้นบน ยังไม่คำนึงถึงคุณภาพ เอาแต่ปริมาณเป็นหลัก ที่เป็นเช่นนี้ เพราะมีการสะสมของเม็ดเลือดขาวบางชนิดตามภาพ ซึ่งปรากฏเป็นเซลล์สีน้ำเงิน หลุดเข้ามาสะสมในเนื้อเยื่อผิวหนังชั้นบน ซึ่งจะพากันหลั่งสารเคมี กระตุ้นให้เกิดการสร้างผิวหนังอย่างรีบเร่ง ความรีบเร่งนี้ได้รับการสนับสนุนทางด้านอาหาร จากการขยายความยาวของเส้นเลือด ซึ่งเท่ากับเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวให้กับเซลล์ต้นกำเนิด ทำให้เกิดการสร้างเนื้อเยื่อผิวอย่างมากมายมหาศาล แต่ลักษณะพิเศษคือ นอกจากการหนาตัว เพราะจำนวนเซลล์ที่เพิ่มที่ฐานแล้วส่วนตรงด้านบนที่เส้นเลือดยืดขึ้นตามแนวดิ่ง ผิวหนังในบริเวณนั้นจะบางมาก ทำให้เกิดสีแดง เพราะแสงสามารถส่องทะลุลงไป เห็นการไหลเวียนของเส้นเลือดได้มากกว่าผิวปกติ เมื่อเข้าใจเช่นนี้จึงไม่น่าแปลกใจว่ารอยผิวที่เป็นสะเก็ดเงินนั้น จะมีอาการที่บริเวณขอบเขตชัดเจน เพราะการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนี้เกิดขึ้นจากภายใน และต้องมีองค์ประกอบเฉพาะ มีอาการหนาตัว เพราะเนื้อเยื่อผิวชั้นบนมีมากขึ้นเป็นสิบกว่าเท่า และมีอาการบวมเนื่องจากการไหลเวียนของเลือดมาที่ผิวตรงนี้มีมากกว่าปกติ แปรผันไปตามความยาวของเส้นเลือดดำที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อรับการไหลเวียนที่เพิ่มขึ้นตามแนวดิ่ง และมีความบางของตำแหน่งที่เป็นจั่วของปลายเส้นเลือด ทำให้เห็นเป็นผิวสีแดง มีขุยหนาเพราะมีการสะสมและการหลุดลอกของเม็ดเซลล์เม็ดเลือดขาวที่สะสมและถูกเร่งขจัดออกภายนอก หากนำภาพขยายด้านข้างของผิวที่เป็นสะเก็ดเงินด้านซ้ายมาเทียบกับผิวหนังปกติทางด้านขวา จะทำให้เข้าใจสิ่งที่กล่าวมาชัดเจนมากขึ้น ผิวหนังปกติจะมีความหนาตัวสม่ำเสมอ ทำให้ดูเรียบเนียน ยืดหยุ่นปกติ การสร้างเซลล์ผิวหนังจะเป็นไปตามแบบปกติธรรมชาติและจะมีอัตราการลอกหลุดของเซลล์ผิวชั้นบนออกเป็นขี้ไคลอย่างสม่ำเสมอ การหลุดลอกจะเกิดขึ้นทีละเซลล์เท่านั้น ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้ความสมดุลของเซลล์ผิวหนังชั้นที่เป็นตัวก่อกำเนิดด้านล่างสุดที่ได้รับอาหารจากเส้นเลือดที่ก่อตัวในแนวปกติ เมื่อทุกอย่างในระดับเซลล์ดำเนินไปอย่างปกติ ผิวโดยรวมของเราก็เป็นปกติไปด้วยนั่นเอง การคำนึงถึงความปกติในระดับเซลล์นี้เองจะทำให้เราเข้าใจโรคผิวหนังที่เรื้อรังอย่างเช่นโรคสะเก็ดเงินได้ สาเหตุทำให้เป็นโรคสะเก็ดเงิน วิดีทัศน์นี้จะกำหนดถึงสาเหตุที่เราสามารถควบคุมได้ แม้กระทั่งอาจจะกล่าวได้ว่าสามารถทำให้หายขาดจากโรคนี้ได้ สเตรส หรือความเครียดต่างๆ ที่เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันของเรา หากสะสมมากพอจะมีผลต่อการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อในบริเวณต่างๆ เช่น ตรงตำแหน่งของกล้ามเนื้อต้นคอที่ช่วยพยุงศีรษะที่หนักอึ้งของเรา เมื่อเกิดอาการอักเสบมากจะกระตุ้นให้เกิดการเกาซ้ำๆ ซึ่งแรกๆก็เป็นเพียงการคัน การอักเสบ แต่หากอาการเหล่านั้นไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของผิวที่ครบองค์ประกอบของสะเก็ดเงิน ก็จะกลายเป็นสะเก็ดเงินในตำแหน่งหลังใบหู และมักจะเป็นทั้งสองข้างพร้อมๆกัน หากคุณเป็นโรคสะเก็ดเงินตรงนี้ เราลองมาดูให้ลึกลงไปในบริเวณนี้จะมีกล้ามเนื้อที่ใช้พยุงศีรษะ ใช้ในการหมุนหรือหันหัวในกิจวัตรประจำวัน กล้ามเนื้อเหล่านี้อาศัยเส้นเลือดที่เป็นแขนงต่างๆ แตกย่อยตั้งแต่เส้นใหญ่ที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ และส่วนปลายเล็กๆ ก็มาหล่อเลี้ยงผิวหนังตรงที่เหนือกล้ามเนื้อนั้นขึ้นมา ความเครียดที่ทำให้เกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อตลอดเวลา จะถึงจุดที่ทำให้เกิดสารเคมีกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวจำนวนหนึ่งสะสมและหลุดรอดมาถึงผิวหนังทั้งชั้นล่างและชั้นบนตรงนั้น การหลุดรอดนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเส้นเลือดที่ปกติถึงแม้จะมีช่องเปิดปิดที่ผนังเส้นเลือด แต่ก็ไม่กว้างพอให้เม็ดเลือดขาวเหล่านี้รั่วออกไป แต่หากเกิดการเปลี่ยนแปลงและอักเสบมากขึ้นในเส้นเลือด จะทำให้เส้นเลือดยืดตัวออก ช่องเปิดเหล่านี้จะขยายตัวทำให้เม็ดเลือดขาวทะลักออกมาได้ เม็ดเลือดขาวจึงถูกแรงดันพัดพาไปในบริเวณนอกเส้นเลือด และไปถึงผิวหนัง ก่อให้เกิดปฏิกิริยาสร้างผิวหนังให้หนาตัว และมีการสะสมการอักเสบ และเซลล์เม็ดเลือดขาว ทำให้เกิดการคันจนเป็นสะเก็ดเงินที่ตรงนั้นนั่นเอง พฤติกรรมผิดๆบางอย่างก็สามารถทำให้เกิดการอักเสบที่ลุกลามกลายเป็นสะเก็ดเงินได้เช่นกัน การถูหรือได้รับการเสียดสีบ่อยๆ เช่นการใช้ข้อศอกถูไปมาโดยไม่เจตนา ย่อมทำให้เกิดการอักเสบ ซึ่งกระบวนการก็ไม่ต่างอะไรกับภาวะเครียด ที่ทำให้เกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อหลังใบหู หรือที่ต้นคอที่อธิบายมาในเบื้องต้น เพียงแต่การอักเสบนี้จะเกิดขึ้นกับผิวและเส้นเอ็นที่ข้อศอก ทำให้เกิดการยืดตัวของเส้นเลือด และมีเม็ดเลือดขาวรั่วออกมา เป็นองค์ประกอบหลักในการกระตุ้นทำให้เกิดสะเก็ดเงินตรงข้อศอกนี้ การติดเชื้อในกระแสเลือด หากคุณเป็นสะเก็ดเงินอยู่แม้เพียงเล็กน้อย เช่น บนหนังศีรษะ และไม่ได้รับการรักษาที่ถูก เม็ดเลือดขาวที่อยู่ใต้ผิวหนังอักเสบ อาจหลุดกลับเข้าไปในระบบ และรายงานระบบภูมิคุ้มกันภายในว่า คุณมีเชื้อโรคที่ผิวที่เป็นรอยสะเก็ดเงิน เมื่อคุณเป็นหวัด การไอ จาม ที่มีไข้ และเชื้อหวัดลุกลามเข้าไปในเส้นเลือด เชื้อโรคเหล่านี้จะกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเพิ่มจำนวนเพื่อจัดการกับเชื้อโรค มีการต่อสู้กัน การอักเสบที่เกิดขึ้นอาจทำให้เม็ดเลือดขาวหลุดรอดออกไป เม็ดเลือดขาวกลุ่มนี้จะมีความรุนแรงกว่าเม็ดเลือดขาวอื่นๆที่ทำให้เกิดสะเก็ดเงิน เพราะจะมีเป้าหมายทำลายสูงกว่า สามารถหลั่งสารเคมีได้มากกว่า โดยปกติจะทำให้เกิดไข้ออกผื่นธรรมดา แต่คราวนี้จะทำให้เกิดรอยแบบสะเก็ดเงินใหม่ๆไปทั่วร่างกาย สาเหตุสำคัญที่สุดที่ทำให้สะเก็ดเงินลุกลามและเป็นปัญหาผิวหนังที่รักษายากก็คือการทาสเตียรอยด์เพื่อรักษาผิวหนังอักเสบรวมถึงการนำมารักษาสะเก็ดเงินด้วยยาทาสเตียรอยด์หาซื้อได้ง่ายสั่งจ่ายให้คนไข้ง่ายและให้ผลดีมากในการรักษาเบื้องต้น หากเป็นสะเก็ดเงินที่หลังมือ ถ้าใช้สเตียรอยด์ครีมในการรักษาก็จะต้องทาเป็นบริเวณกว้างและบ่อยๆทำให้ผิวหนังบางเส้นเลือดบางเกิดรอยรั่วทำให้เม็ดเลือดขาวออกมาจากเส้นเลือดได้ง่ายกว่าบริเวณทั่วๆไป ดังนั้นหากมีสาเหตุที่จะทำให้เกิดการกำเริบของรอยสะเก็ดเงินก็จะเกิดได้ง่ายเป็นบริเวณกว้างกว่ารอยเดิม สังเกตภาพก่อนและหลังการรักษารอยโรคสะเก็ดเงินที่ผ่านการใช้สเตียรอยด์ดังนั้นการรักษาโรคสะเก็ดเงินจึงจำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยงการใช้สเตียรอยด์ควบคู่กับการรักษาที่แก้ไของค์ประกอบสำคัญตามที่กล่าวมาการรักษาจึงจะได้ผล การรักษารอยสะเก็ดเงินด้วยแสงเลเซอร์ หากเราคำนึงถึงเรื่องโครงสร้างที่ผิดเพี้ยนไปแล้วของผิวหนังตรงบริเวณที่เป็นสะเก็ดเงินกล่าวคือมีเส้นเลือดแดงที่ยาวมากขึ้นก่อตัวในแนวดิ่งเป็นสิบกว่าเท่าและผิวหนังอาศัยเส้นเลือดที่มาเลี้ยงนี้สร้างจำนวนเนื้อเยื่ออย่างมากมายในรูปแบบจำเพาะที่เราเรียกว่า พาพิโลมาโทซิส ทำให้เกิดอาการบวมแดงหนาตัวและมีขุยทับซ้อนที่เราเรียกว่าสะเก็ดเงิน การรักษาที่ถูกต้องจึงต้องปรับโครงสร้างเหล่านี้ให้กลับมาเป็นปกติ การปรับโครงสร้างนั้นต้องอาศัยพลังงานแสงประกอบด้วยแสงเลเซอร์หลักๆสองชนิดคือแสงสีเหลืองในช่วงคลื่น ห้าร้อยเก้าสิบห้า นาโนเมตร ที่สามารถนำมายิงรอยแดงทุกชนิดได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรอยปานแดงหรือรอยแดงจากสิว แสงนี้จะทำให้เกิดการหดตัวและซ่อมแซมเส้นเลือดไม่ให้สูงดิ่ง และสลับกับการใช้แสงสีม่วงที่ช่วงคลื่น สามร้อยแปด นาโนเมตร หรือที่เรียกว่า Excimer Laser เพื่อหยุดยั้งการทำงานนอกหน้าที่ของเม็ดเลือดขาว เฉพาะที่หลุดรอดมาฝังตัวอยู่ในผิวหนังบริเวณนี้ เม็ดเลือดขาวจะหยุดหลั่งสารที่กระตุ้นที่ทำให้เกิดการสร้างเนื้อเยื่อมากเกินไป จนทำให้เกิดผิวหนังหนาตัว อย่างไรก็ดี พลังงานที่ให้ต้องให้อย่างอ่อนๆ พอเหมาะ ทำให้ผิวหนังที่เป็นสะเก็ดเงินสามารถฟื้นตัวได้บ้าง เมื่อเวลาผ่านไป การฉายแสงเลเซอร์เพื่อรักษาจึงจำเป็นต้องทำสลับกันหลายครั้ง จนเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของรอยโรคถึงจุดที่ดี สีผิวจะมีอาการแดงลดลง จะเริ่มมีขุยหลุดลอกเองโดยธรรมชาติ และเมื่อทำการรักษาต่อเนื่องอีกสักพัก ผิวก็จะกลับมาเป็นปกติได้ เมื่อได้รับการรักษาในแนวที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับโครงสร้างของผิวที่เปลี่ยนแปลงไป โดยใช้แสงเลเซอร์ จะส่งผลให้ผิวเป็นปกติ ดูปกติอย่างแท้จริง ไม่ได้อ่อนแอเหมือนการใช้สเตียรอยด์ดังที่ท่านประสบมา หวังว่าท่านจะได้รับความรู้สำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตของท่าน